สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องบ่าวนนท์ชวนกินเหมือนเดิมครับวันนี้บ่าวนนท์มาชวนกินตำตรีนไก่ อบอวบเลยครับท่านผู้ชมอบอวบเด้ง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 นะครับเด้งเด้งหนึ่งเด้งหนึ่งนะครับ มีทั้งกรอบทั้งเด้งนะครับท่านผู้ชมก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะครับผม น็อก แกะ วิธีแกะก็ จะใช้เวลาหน่อยนะครับท่านผู้ชมไป ต้มแล้วก็ไปน็อก เบกกิ้งโซดาก่อนนะครับผมแล้วก็มา แช่เย็นไว้นะแช่ตู้เย็นไปประมาณสักคืนหนึ่งครับ แล้วก็ค่อยมาเราเอากระดูกออกนะครับท่านผู้ชมก็ใช้เวลา พอสมควรอยู่ครับ นี่ครับใส่ ตำตรีนไก่ใส่ขนมจีนนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับผม น้ำก็นัวๆมากเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับน้ำนี่แดงแป๊ดเลยครับ พริกสุดยอดมากครับท่านผู้ชม ผักก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมแล้วก็มีแคบหมูด้วยนะเนี่ยแคบหมูครับนี่ก็บ่าวนนท์ก็ทอดเองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีกิมจิด้วยนะครับเนี่ยกิมจิก็บ่าวนนท์ทำเองนะครับมีต้นหอมแล้วก็มีผักกาดขาวเนาะครับผม ครับนี่ครับ สุดยอดมากครับท่านผู้ชมก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวนนท์ครับผมมาครับท่านผู้ชม แซ่บๆเลยครับเนี่ย ตำตรีนไก่ อวบๆเด้งๆกรอบๆเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห อวบๆเลยครับตีนไก่มาครับท่านผู้ชม แซ่บๆเลยครับ โอ้โห กินทีไรก็ไม่เห็นเบื่อครับท่านผู้ชมตีนไก่นะ แซ่บๆเลยครับ ก็ใช้เวลาแกะพอสมควรอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ แซ่บเลย มีขนมจีนนะครับท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชม แซ่บๆด้วยกันครับ ตำใส่กระเทียมดองครับ โอ้พริกสุดยอดมากครับ นี่คือกิมจินะครับต้นหอมนะครับ แซ่บๆแล้วครับ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆนะเนี่ย ผักดองของเกาหลีนะ บ่าวนนท์ทำเองนะครับท่านผู้ชม ซื้อพริกเกาหลีมาแล้วก็เราก็มาทำเองเนาะนี่ครับแซ่บๆแล้วครับตอนแรกก็ลองทำดูแต่ว่า ลองกินดูแล้วก็ติดใจครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวมาทำใหม่ครับท่านผู้ชม แซ่บๆแล้ว โอ้แซ่บมากครับ โอ้แซ่บมากเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม ห่อไปเลยครับ โอ้แซ่บๆครับ เรื่องเผ็ดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับท่านผู้ชม เผ็ดได้ใจมากครับ เผ็ดมากเลยครับ ตอนชิมก็ไม่เผ็ดนะครับกินไปกินมาเผ็ดมากเลยครับ ก็จะมีเสียงรบกวนบ้างครับก็ต้องกราบขอโทษเข้าไปด้วยครับท่านผู้ชม ตีนนี่ใหญ่มากเลยครับตีนไก่นี่อวบๆเลยครับ แซ่บๆครับ แซ่บทุกคำเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตไปต่อที่หลังไมค์ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวนนท์ครับผม ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ